ครับสวัสดีครับรัฐข้อหมูย่างครับ มื้อนี้มาฮอดโพนสวางครับ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับกินข้าวคือเก่าครับมาพ้อยายแปรกินฮอดคุณแม่ครับมามามา พี่น้องมากินข้าวนำกัน อ่ะ
ก็หวัดดีต้น
สวัสดีคือเก่าเนาะ <laughs> อีพ่อโห ครับพี่น้องมามามากินข้าวนำกันครับสวัสดีครับอีกรอบนึงครับสวัสดีครับ
หวัดดี
เอาสวัสดีครับสวัสดีพี่อ๋อมีหยังเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
ครับไก่ย่างครับไก่ย่างไก่ย่างวิเชียรแต่ว่าขายอยู่ละเอียดครับ <laughs> วิเชียรอะไร อันนี้ ต้มครับต้มข้างในครับ อันนี้หนึ่งผักครับ ไอ้ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งแซ่บๆเหมือนกันมากครับมา อันนั้น บักแตงบ่แตงกับบักหุ่งสุกครับผมหลายหลายอย่างหลายอย่างมามาผักก็มี
แกงกับ ข้าวปุ้นก็มีผักนี่เด้ผัก
เอา ข้าวปุ้นบ่เออลืมข้าวปุ้นเด้อครับข้าวปุ้นขนมจีนครับอันเดียวกันครับ
ตำหุ้ง ก็มี
มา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  หลายอย่างเอาทางหูถึงบ่ เอาผัก
เออ
แซ่บๆเหมือนกันครับ ครับ
อันนี้หวานดี
เอาทางปุ่นน้ำเนี่ย เอากินกินบัน แซ่บๆแซ่บๆ เขาถึงบ่ถึงบ่ <laughs> ถึงสิยำต่อ
กินนี่รถนั่งลงกินข้าวนี่ละ
เอาแล้วแต่
เอาอันนี้ออกทั้งก็ได้ต่อถาดสองอัน
บ่เพียง
ว่าถึง
มามา
เออมาเข้ามาเข้ามา
เข้ามา
โอ้แซ่บตำบักหุ่ง
เอาป้าขึ้นหนีน่ะ
อันนี้
จ้อนเขาหากัน
เอาไปยังขึ้นอ่ะ
ซื้อมาแต่เสครับ
อะไรก็ว่าหิวเข่าวลงมาถึง
เอา อาบเราไปกินรถเอายับเขาหันเอาคางมันเอาไว้ทางนี้จ้ะ
กะมาตั้งแต่นั้นน้ำกันตัวมามา
ไว้นาเขาหัน อันแต่หน้าสิ
ตำบักหุ่งแซ่บครับ
เออแซ่บ
มาแต่เสีย
แซ่บแซ่บแซ่บเอากิน
ตอนซื้อก็ไม่ท้ายครับเฝ้ายัน ยายแปรหิวเขา
มีแต่แนวแซ่บๆนี่ล่ะเอากิน
พี่น้องคนมายามครับ อย่าอายได้อกินรวด ไม่ต้องอาย อยู่เสียกันแล้วครับเพิ่นมาเล่นน้ำ
ถึงบ่ละนั่งครับ
แม่ก็มาเกี่ยวเขา
มาเกี่ยวเขา
ผมมาเกี่ยวเขาใส่ลูกสาว
มานั่งเบิง
ผมมานั่งเมืองครับเกี่ยวเขาน่ะ <laughs>
รถเขาเกี่ยวให้แล้ว
แม่ดองพ่อย่า มันมาเกี่ยวเขาซอยเสียนุ่ม ว่าที่ลูกเคยเพิ่นครับ มื้อนี้บ่มี ก้อย
แดดมันร้อนเลยไม่เอา
อันนี้แก้วขมบ่นี่
มันไม่เลย
แม่น
เออเพิ่นให้มาน้ำต้ม
ต้ม
ขมอีหลีพี่น้อง
แซ่บอยู่ดอกกินแซ่บอยู่แซ่บอยู่ จะย่างแซ่บนี่ละ
ผักบัวหลายมันได้เฝ้า
อืม เก็บผักรอบบ้านเลย
มาเด้อมาเด้อมาเพชรมาเด้อ
เกี่ยวตั้งแต่เช้าแล้วบอก
เบิ่ได้เขาหลายบ่
แล้วเขาสองกระบะรถเพิ่นนั่นละคนละคันก็พอ
โอ้ยไปเฮ็ดจักไร
สองให้นี่ละ สองให้ก็ทางหนอง เขางามงาม อย่างกุ้ง
ทางกูถึงบ่ไกล
นั่นเลย
ของอะไรเนี่ย ของอะไรยังไม่ดีเกี่ยวอ่ะ
ยังเนี่ย
ห้องรถโอ้ดอกกระเจียวพร้อม
เอาบ่ได้ไปจองมันดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวครับ กับไอ้ ผักกระเสกกฐินบ่อันเดียวกันบ่
เดียวกัน
อันเดียวกันว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> จังแม่นบ่แม่น
กฐินบ่กฐิน
เสกกฐิน
มันกินกับแม่
ไก่ย่างวิเชียรครับแต่ว่าขายอยู่อาสมาศครับ วิเชียรบุรีอยู่ทางไหนวิเชียรบุรี
เอียง
โคราชบ่
ไม่ใช่
นี่ยังเอิ้นวิเชียรบุรีไอ้อยู่เป็นจัก
ไอ้ยังก่อน ลืมแล้ว ต้นตำรับมัน ทางอุดรทางเขาสวนกวางเรืออะไรอย่างทางไหน
มีบ่
อย่างเนี้ยเขาเย็นได้
ไปใส่รถ
เอาเข้าถึงบ่ล่ะบ่
ตอนนี้ยังมันขายดีย่างจนไม่ทันเลยเนี่ยไปยืนรอ
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ข้าวเฝ้า
ร้านนี้ขายดีมาก
เด้อยำยาก
กระเจียวคือเก่าครับกินได้ไปเลยบ่เนี่ย
กินบ่หลายเลยไว้ต้ม
อาทิตย์หนึงมาเทื่อนึงครับ ยอดผักบุ้ง
อ้าวยาย เบาหวานขึ้นของหวาน
เพิ่นว่ากินดิบได้นั่น
แมลงพุ่นมาหวานอ่ะ
เรื่องเหรอมันสิมา ไปนั่นแม่ยังไง
กินหลายคนครับเอ้ยแซ่บ แม่นอีหลีว่าซั่น บ่ต้องลวกเพิ่นว่าคันลวกมันเสียวิตามิน
เฮ้ย อะไรเนี่ยย่านกล้องจังนะ
ไม่ถึงก็เขาไล่ฉากแล้ว ตั้งแต่ฉาก ซุปบักเขียเผาบ่ไม่ถึง คลิปไม่ถึงซุปบักเขียเผา พี่น้องอยู่เบิ่งฝีมือไม่ถึงเขาไปเบิ่งได้ซุปบักเขียเผา คลิปลงมา
อืม ไปเบิ่งจักเที่ยบ่
FC มันมาเป็นตะเกียมแต่ว่าเทพแดกลืมข้าว
ไปเบิ่งเห็นอยู่ตัวหลายอยู่ตัวแนว
เห็นอยู่เห็นอยู่
แม่ดองเพิ่นนี่หว่าเพิ่นเบิ่งจักเที่ยบ่
ไอ้น้องพิมพ์บอกอยู่
บ่
มันก็สิรู้ใหม่
คอยเบิ่งก็เห็นในของในคลิปเนี่ย ครับสดเอาจังแซ่บเพิ่นว่าตำบักหุ่ง
ทำมาหุงเส
มันเฮ็ดแซ่บอยู่
แซ่บอยู่ดอก
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ
แซ่บอยู่
ๆนี่ตรงนั้น
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
คุณแม่ทั้งต้มบ่
อืม
เดี๋ยวรส
เห็น
บ่ต้องอายมันนี่ เที่ยสิมาฮอด แล่นจากสุรินทร์มา100กว่าโล มากินข้าวสวยพี่ ขันบ่มายายแปลกก็บ่หิวข้าวถ่าย
คือเก่าติ
ถ้าคือเก่าอยากลงคลิปนำบ่ซั่น <laughs> สาเหตุว่าแนวอื่น ผักบุ้งกรอบ
เออพูด
บ่แม่น
พญเขียวพญเขียว
อาจารย์
อันนี้แม่นดอกยังหั่นน่ะ
ดอกข่า
กินได้คือกัน
ดอกข่าแกงค่ะ
เผ็ดบ่
เออ
ล่ำกันน่ะ
ดอกข่าดอกข่า
บ่เผ็ดบ่เผ็ดจับ มันสิหอมข้างในกินเข้าไปแล้ว
งานเนาะหอมหอม
ถ้ามันก็ดอกกระเจียว แต่ว่าปฏิเผ็ดก็สิขึ้นที่หลังเด้อบัด <laughs> ตอนยำบ่เผ็ดปานใด
โอเคมันตอนไง
แล้วครับ
นี่ก็ละใจเกี่ยวของหมด
บ่ฮ้อนปานใดเนาะ
เผ็ดอีหลี
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ตำบักหุ่งเขาก็แซ่บ ต้มก็แซ่บ
เขาไม่ได้เพราะเจียวหรือบ่
เอา
เอาจะได้บางท่านคนละพันบอกของเสียหนุ่ม
แต่นุ่มเอาดอกของเพิ่นนั่นบ่เอาดอกเพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้หลาย เพิ่นถอกไว้
ห่วงงาม แต่ว่าน้ำ เดี๋ยวจะดวง
มีน้ำบ่ห่วง
ลบยก
ห่วง
งามไปเบิดที่ทางแต่ว่ามันบ่มีน้ำ
ว่างปั่นกันอยู่ติ
ปามบ้างสั่นแล้วผัวไอ้แน่นว่า ห่วงดีห่วงไม่ไรแต่ว่า บ้านเฮามัน
จักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยว
เออ
บ้านเฮามันอึดน้ำมันได้
น้ำหน่อย
บ่พอน้ำ แถวเสแถวบ้านทางนู้นอาสามารถเขาเกี่ยวกัน
คุยไงเราเด้อบ่ต้องย่านกล้อง
อืม
ถ้าไปเปิดเบิ่ง
สร้างดิ
ถ้าไปเปิดเบิ่งมื้อแลงเอา
คุยตัว
มันว่าบักพริก เกือบ100 เม็ดบ่ซั่น2ครก <laughs> ว่ามันจัด หนักๆเลย
อืม โอ้ยมือกะห่างข้อมือ
วันนี้เพิ่นตำพริกดิบนะอินซูลินไม่มีนะพริกดิบ เขาตำพริกขั่ว ไม่อร่อย เขาไม่ใส่พริกดิบ
อีหยังตำบักหุ่งบ่พริกขั่ว
ใส่พริกขั่วพริกทอด
อันนี้ ผักเพิ่นปลูกเองบ่
อืม
ผัก ปลอดสารพิษครับ
อืม
ปลูกกินเองบ้านเฮา บ่ได้ฉีดยา ผักเกษตร คนไทยเอิ้นหยังก่อกฐินบ่
อืม
กฐินก็อยู่ข้างบ้าน
เอา
นี่ล่ะบ้านเฮามันยังนั่น
เอา
ยอมอดเขา
เลย
ยอมอด
อิหยังก่อ
ว้ายกินเลิศ
ยอมอดเขาย่านกล้อง
เท่าไหร่เท่าไหร่
เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้แต่งโต
มัน
มาแกงงัว
มองไม่เห็น10แล้ว อืม เป็นยานเป็นเย็นก็เป็นแล้วเนี่ยยัง
อืม
แข็งนี้แล้วค่ะ
เนาะผักพึ่ง
ผู้ตรวจสอบ
อ่ะ
อืม
เออ เพชรน้ำ
ผู้นั้นบ่กิน
ไว้หั่นละ
เนาะ
ยกไป <laughs> กินหลายคนครับ
มันไม่แล้วมันตัว
ยกออกเลย
ยกความ ยก
ยกออก
<laughs> กินหลายคนยกความไปความมาอยู่
เกือบถึง
อืม
เป็นจังซี่ทุกมื้อ
ก่อยกะย่านเจ้าไว้กินเจ้ากะย่านก่อยไว้กินแล้วเนาะ
ว่า
อืม
ว่าอยู่
ฮอดมื้อวันพฤหัสพ่อใหญ่เนี่ยเราสิมาเป็นจังซี่ทุกมื้อ
มายาย
มันกลาง
มื้อเต็ม
มาเข้ากล้องนำกัน มาหาหา
เพิ่นก็มาถึงมื้อตัว
โอ้ยมื้อนึงบ่ไม่กินลวกกุ้งเนาะอาทิตย์ประกาศเอา
ว่าบ่รู้จักเนาะ
อืม
รู้จักของมาเนาะยาย
เพิ่นสิมาถ่ายคลิป
เพิ่นก็ซื้อ
ร้าน ก้อยเพิ่นปิด
หวยเขาเจ้าบ่ให้กิน
บ่ อ๋อช่วงนี้งดก้อยซะก่อน
มากเกินนี่แหละ
อ๋อสุกๆ หรือดิบห้ามเอา อ๋อ เกิดมันหลงซื้อตัวหั่นน่ะซื้อกับมะขัวเก่าหั่นล่ะ ช่วงนี้
ขวดทุก
เพิ่นให้งดซะก่อน
หาแก่
มาทั้งมือปลา มื้อนี้สั่งงดปลาไผบ่
นั่งหนึ่งเจ้าบ่แป๊บ
หมดบ่แล้วหัวมาสิเอาหยังแน่วุ่น
อืม
บ่โทร
หมูแม่นต่อกินหมูแรงอยู่เฮา
ไปของมันสิ นี่มาเปลี่ยนโทรศัพท์ก็ได้
อืม
มึงเล่นจะไปขอจักบาทแล้วได้นกครึ่งชั่วโมง
ไล่นกบ่พนักงานไล่นกขอ
นะ ยังบ่ เฮ็ดบ่เป็นเด้เป็นเฮ็ดหยังบ่ได้
บ่หวานบ่หวาน
ครับที่มันบ่ได้
ครับผม อันนี้ตบท้ายครับ หมูหุ้งสุก
บักแตงสุกก็มี
หุ่งกับบ่หุ่งเฮา
อันนี้บักแตงครับบักแตงกระปุกเองหุ้งกระปุกเองหมดใหญ่
เออ
ครับ ของบ้านเฮาครับปลอดสารพิษอีหลี
ใช้งานบ่ได้
อ่ะคลิปนี้ ลุงหลานขอจบคลิปที่เพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับมากินข้าวครับยายแปะครับนั่งถ่ายตั้ง จะม่วงเหรอยาย <laughs> แค่มื้อเช้าบ่กินข้าวง่ายอยู่ <laughs> ยายแปะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ